สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโคกตาลตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัด Sisaket นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดบ้านโคกตาลนะครับ สำหรับตลาดบ้านโคกตาลนะครับก็จะมีขายพวกกับข้าวพวกอาหารการกินต่างๆในช่วง เย็นๆนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ นี่ครับตลาดบ้านโคกตาลนะครับ โอ้มีขายแบบกับข้าวแบบบ้านๆนะครับ
แป้งเจ้าเบิดหรอบ่แป้งมา อยู่ใต้โต๊ะบอก เดี๋ยวดูดิ เอลดูที่ใต้โต๊ะมีแป้งหมา
นี่ครับตลาดบ้านโคกตาลนะครับ มีกับข้าวขายหลายอย่างทีเดียวครับ อืมโอ้ปลากระแยงตัวนี้ ฮะปลากดบ่ <laughs> อ่ะมาชมบรรยากาศของตลาดสดกันนะครับวันนี้ มีผักสดๆจาก ไร่จากสวนของชาวบ้านนะครับ
บอลชนันนา
โอ้ ลิ้นจี่ลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะพามาเดินฝั่งนี้ต่อ
มันมัน ผมผมมีสื่อของแม่ดิ
ป่ายยินดีต้อนรับบ้านโคกทุ่งล้อมไปทางนี้นะครับ โอ้ทางนี้ขายปลาทูนะครับ อืม ขายปลาทู
มีเงาะมีทุเรียน
มีเงาะมีทุเรียนโอ้ผลหมากหลากใหม่มีทุกอย่างเลย
เงาะมาจาก เงาะปูสิงจ้าเงาะปูสิง
สำหรับตลาดนะครับตลาดของบ้านโคกตาลก็จะอยู่อยู่ริมถนนเลยนะครับนี่ทางนี้ไป บ้านศาลานะครับทางนี้ ทางนี้ก็ไปคำชะโนดอีสานใต้นะครับ ทางนี้ก็ออกไปยังอำเภอขุขันธ์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับทวีกิจโคกตาลนี่เองนะครับสำหรับตลาด บ้านโคกตาลนะครับ อ่ะผมเดินกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ พาทุกท่านชมบรรยากาศของตลาด บ้านโคกตาล ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัด Sisaket นะครับ อ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ